อย่านะเว้ยเด็ดแม่จะหนีไปไหนอ่ะ
หยุดอยู่นี่นะ
โอ้ยเก่งมากใช่ไหม
บอกให้หยุด
เดี๋ยว
ฝ่าบาทแม่มาแล้วพี่ค่ะ
หยุดอยู่นี่เลย
เอาแล้ว
ไอ้หนู
เด็ดแม่
โอ้โอ้มาหาแม่มาลูกมาโอ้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 
โอ้
ยังไงลูก
เด็ดแม่ เด็ดแม่มาไม่ทัน
ไงลูก
มันฆ่าหนูตายไปแล้ว
โอ้โอ้มาลูกมานี่แม่นะลูกนะโอ้โอ้ไม่ต้องร้อง
เด็ดแม่หิวนมหิวนม
หิวหนอ กินได้ที่ไหนล่ะ
ทำไมอ่ะ
ขอไอ้บิ๊ก
ขอยบิ๊กที่ไหนแล้วกูเห็นบิ๊กไปกินขอยอีหมิวอยู่เลย
รู้ดีแสดงว่าไปกินมาด้วยกันละสิ
ไม่ได้ไปแม่
ไอ้หนู เดี๋ยวทำไมลูกเกิดอะไรขึ้นเป็นอะไรหรือเปล่าลูกเจ็บตรงไหนหรือเปล่า
เสด็จแม่หนูไม่ยอมอ่ะ
ทำไมลูก
หนูเจอดาราวดีหนูคุยกันในฐานะพี่น้องแต่นรังสรรค์มาถึงมันหึงหนูคว้ามีดคว้าไม้ไล่ฆ่าหนูมาเนี่ย
ตายแล้ว เป็นความจริงเหรอลูกสิหานุวัฒน์
จริงพระเจ้าค่ะ
ไอ้นั่นรังสรรค์
เสด็จแม่
สันดานชอบแย่งของคนอื่นเหมือนแม่มึงไม่มีผิดเลยวันนี้มึงทำให้ลูกกูเจ็บกูจะสั่งสอนมึงให้รู้ใช่ไหม
เดี๋ยวเสด็จแม่ฟังลูกก่อนเดี๋ยว
อะไร
ดาราวดี
หนีก่อน
โอ้ยิงยา
ไปไป
ฟังเลย
ไม่ต้องมายุ่งเลยนะ
เสด็จแม่ เสด็จแม่ช่วยลูกหนูด้วย
จะหนีไปไหน
ตามไปเร็วตามไป
เสด็จแม่พระเจ้าค่ะ
ลิเกตีกันแล้ว
ช่วยท่านรังสรรค์ด้วย เสด็จแม่ช่วยท่านรังสรรค์ด้วย
ไม่ไปแล้วเหนื่อย โอเค
จบเรื่องเสร็จแล้วนะคะ
วิ่งไป
เสด็จแม่ ช่วยนรังสรรค์ด้วยพระเจ้าค่ะ
จะไปไหนนะ เรื่องฉัน
อย่าวิ่งเยอะนะเดี๋ยวเหนื่อย
เสด็จแม่
อยู่นี่
เสด็จแม่บอกไม่ผิดนะเดี๋ยว
วันนี้แหละมึง จะสั่งสอนให้มึงรู้หยุดนะเบค่ะ
มากันเต็มเลยเที่ยวนี้ โอ้ใครต่อใครมั่งวะเนี่ยเต็มไปหมดเลยแบ่งนี่แบ่งข้างเลยต้องแบ่งแล้วเดี๋ยวนับก่อน1 2 3 4 5 6 7 8 9 1 2 3เสียเปรียบกลับ
เป็นไง ไว้ มึงจะกลับไปไหนอะสามมึงต้องสู้
อยู่ทำไมตีนบานเลยล่ะ
มันกลัวแม่
ไม่ต้องกลัวใครลูก ที่นี่ไม่มีใครใหญ่เกินแม่อีกแล้ว
ถ้าใหญ่กว่าแม่กูก็ลานตลาดนัดอัมพวันแล้วเว้ย
ไม่ต้องเชียร์ถึงขนาดนั้นลูก
มีเนินด้วยแม่กูอะ
เออ
เสด็จแม่
นางสัน
ลูกหนูไม่ยอ
ใครทำลูกเนี่ย
มลูกหนู
โอ้ยก็ไม่ยอม
เสด็จแม่ต้องช่วยลูกหนูด้วยนะถ้าเสด็จแม่มาไม่ได้ลูกหนูตายไปแล้วเนี่ย
ลูกตายเหรอคะแม่ก็ไม่ยอมครับลูก
เสด็จแม่ช่วยลูกหนู ไม่เอาไม่เอาเด็ดแม่ไม่ยอม
ไม่ต้องร้องมาหาแม่มา
เอาเลย แม่อยู่นี่
แม่ เห็นนมสาวๆไม่ได้เลยนะ
โอ้โหแม่หนูไม่ถนัดไซส์ตู้เย็นจริงๆ
นี่ลงไป2 นิ้วแล้วนะ
อย่าเรียกรถเลยแม่
เดี๋ยวจะเนรคุณนมแม่หรือไงคะ
โอ้โหไม่หรอกครับยังไงหนูก็ต้องกลับมาตายที่เต้าแม่
วิตามิน A ถึง Z นะลูก
ไปใส่ตู้เย็นเดี๋ยวก็โดนไฟดูดตาย
ใช่ตายไว้พ่อกูยังไม่ตายเลย
พระพี่นาง มาที่จะเอาชีวิตลูกชายของหม่อมฉัน ด้วยเหตุผลอะไรกันเพคะ
ตายแล้ว ถามได้ ก็ลูกชายหรอกความไม่ความหมาย จะฆ่าสิงหานุวัฒน์ลูกชายฉัน
ใช่
ฉันเป็นแม่ฉันจะยอมได้ยังไง
เป็นไปไม่ได้ หม่อมฉันเรียกลูกของหม่อมฉันมา หม่อมฉันต้องรู้สิเพคะ
เสียง
ว่าลูกของหม่อมฉันเป็นคนยังไง
แห้งหมดแล้ว
นายรังสรรค์ไม่เคยรังแกใครก่อน
สู้เขา
เอาสิเพคะ
เอาสิ
ในเมื่อพระพี่นาง เอานมหลีไปไกลๆด้วย
ทำไมเคยโดนนมหนีบหน้าไหม
พ่อกูเกือบตายมาแล้วด้วย
ทำไมอ่ะ
เกือบตายยังไง
แต่ตอนแรกแม่กูนอนหงายพอตะแคงควักเท่านั้นแหละอุดหน้าพ่อกูเลย
เขาเรียกว่านมชิด
หม่อมฉันไม่อยากให้ใครหน้าไหน มาฆ่าลูกหม่อมฉันเหรอเพคะ
อ๋อ แล้วใครหน้าไหนเขาจะยอมเลยจ๊ะได้อยากมีเรื่องใช่ไหมฮะ อีแห้ง เรียกไปหมดไม่มีอะไรเลย
แม่ ปากเก่งซะจริงนะ อีอ้วน
โอ๊ยแม่มาด่าแม่อีอ้วนอีเบาหวานอีความดันอีไขมันอีเนื้อส่วนเกินมาด่าแม่อีซิกแตก
เอ้า รู้แล้วไม่ต้องเชียร์เยอะ ได้ วันนี้แหละอีนันทยามึงกับกูตายกันไปข้างหนึ่ง
เฮ้ย
เฮ้ย
สู้ โอ้ย
แม่สู้แม่
เอาแล้ว เฮ้ย
แหมแต่คุบจังหวะเก่ง ยอดแม่กูเนี่ย
อีนันทยา
มันอยู่นู่นแม่
อีนันทยา
นี่เป็นไง
มึงเก่งนักใช่ไหม
ก็แน่เหรอเพคะ
ถ้าเก่งนักแล้วก็
ทำไม
ไปเจอกู
ที่ไหน
โรงพยาบาลสุพรรณ ใช่ป่าวะ
แม่มึงตบหน้าแม่กูแม่มึงนั่นแหละตบหน้าแม่กู
โอ้
จะไปไหนนะตัวนี้มานี่มานี่มานี่เลยนะแหม แล้วก็ต้องหายหน้าหายตาไปไหนดูสิเนี่ยเธอโตเป็นสาวแล้วแอบมีแฟนดูสิเนี่ยผู้ชายก็ต้องทะเลาะกับพวกมึงอีตัวปัญหา
ว่าจะเป็นปัญหาที่นี้ฉันมาช่วยเธอไว้นะทัศนียา
เอ้า เดี๋ยวนี้มันเถียงเหรอเดี๋ยวนี้มันขึ้นเสียงกับกูเหรอใช่สิก็จะไป คุณลูกนะของคุณพ่อไงแต่กูเนี่ยคุณพ่อไม่เคยรักกูแม้แต่นิดเดียวเอ๊ะอะไรก็ตามใจมึง หยุดเดี๋ยวนี้นะจะหนีกูไปไหน
เจ๊นายว่าข้าพอแล้วนะ กูเนี่ยทำไมล่ะ
โอ้โห ป้าป้า โอ้โหนี่เต็มที่ครับเพราะหายแล้ว
เอาแล้วครับ ว้าวเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห เฮ้ยป้า
เฮ้ยโอ้โหโอ้โห
เฮ้ยป้า
เฮ้ย
ว้าย โอ้โห
เสียง
ช่วยด้วย ปูดงอยู่ไหนเนี่ย
เลย
ปูดง
ไปไหน
ราชครูติดตามมาติดครับ
มานี่เดี๋ยวนี้เลยนะ ไวซะด้วย
เฮ้ย พี่หนีไปไหนวะ
แม่ตบหน้าแม่กูอะ
เฮ้ย
ตีกันแล้ว
อะไรกันวะเนี่ย โอ้โห
ไม่ยอมเลยนะเฮ้ย
เดี๋ยว
ไม่ยอมไม่ยอมอ่ะ เฮ้ย
ไม่ยอมจริงเหรอ
เก่งเหรอ
เฮ้ยหยุด นี่มันอะไรกันน่ะ เสียงดังบ้านพระนครไปหมด มีเรื่องอะไรกัน ใครจะบอกได้ว่าใครก่อเรื่อง
หม่อมฉันบอกได้ไหมคะเจ้าพี่ นางฝันน่ะสิไหมคะความมีความหมายจะฆ่าสิงหานุวัฒน์ลูกเราเนี่ยไหมคะ
ใช่พระเจ้าค่ะ
ไม่เป็นความจริงไหมคะเสด็จพี่ น่ารังสรรค์
ใคร
ทำไมโกหกเห็นไหมคะเห็นพูดกึกกึกกักกัก
มัธยา
ถูกฮะ
มันเป็นยังไงใครทำอะไรบอกพี่
เสด็จพี่อย่าไปเชื่อไหมคะมันโกหกไหมคะ
สิงหานุวัฒน์รังแกน่ารังสรรค์ก่อนเพคะ
ไม่จริงไหมคะเจ้าพี่แหมปากดีจังเลยนะขี้ฟ้องจังเลยนะอีแก่
เก่งจริงก็เข้ามาสิอีงอ
ใช่
เฮ้ยโอ้โห เฮ้ยหยุด
ยอมเริ่มก่อน เราไม่ได้เริ่ม
มึงได้เปรียบทุกดอกเลยนี่หว่าเนี่ย ต่อหน้าพระที่นั่งต่อหน้าเรากฤษดา ไม่มีความเกรงใจกันบ้างเลย ใครจะบอกได้ คนก่อเรื่องเป็นใครกัน
บอกฉันก็บอกเจ้าพี่แล้วว่านารังสรรค์ความไม่ความมันจะฆ่าสิงหานุวัฒน์นะเพคะ
ไม่เป็นความจริงไหมคะพระพี่นางน่ะจะฆ่าลูกของฉันก่อน
เฮ้เถียงคำไม่ตกฟากเลยนะนี่อีตาตี
เก่งจริง เข้ามาสิอี
โอ่ง
โอ้โห
อย่าแม่อีโอ แม่ไม่ยอม
เฮ้ยหยุด
บัส เฮ้ยดูป้าแกหน่อยดิเป็นไงบ้าง
ไม่เป็นไรมากแค่เยี่ยวกูแตก ซิปแตก
ค่ะ
กูเล่นนอนไปนอนเกือกกับกระดานน่ะทุเรศมากเลย มันสกปรกนะน่ะ
ฮะ สกปรกสิแล้วนอนกิ้งนอนเกือกได้ยังไงใส่กระโปรงผู้หญิงยิงเรือไปกิ้งไปเกือกพรมมีแต่เศษฝุ่นเศษอะไรต่ออะไรอีสกปรกหมด
เฮ้ย อะไรของมึงดีอีสกปรกเลยเนี่ย
โอ้ยแหยง
มึงก็เว้นวรรคอยากแหยงหน่อยดิมันน่าเกลียด
มันแหยงอ่ะ
ขอบคุณบ้าน
ก็เดิน
TikTok ด้วยนะคะ คุณออกมาจากด้อมแล้วก็ TikTok ด้วยนะคะ
ไอ้หนู
เสร็จแม่
ไหนเรื่องมันเป็นมายังไงฮะสรุปว่ายังไงมันผิดใช่ไหมลูก
คือเรื่องของเรื่องอะหนูไปไล่ปั้มแฟนมันน่ะ
เอ้า ตายแล้วแล้วทำไมไม่บอกแม่ตั้งแต่แรกฮะ
เชิญ
ต้องบอกแม่จะยอมไหมอ่ะ
แม่พูดกับเสด็จพ่อไปแล้วทำยังไงฮะ
ปัญญา
เสร็จแม่ก็แก้ต่างไปสิ
จะแก้ต่างยังไงให้เราฮะ
ของใครคะปัญญาเดี๋ยวพี่ไปส่งเมียแป๊บนึงปัญญาไปส่งไปนั่งนี่ก่อน
โอ้โห
ไปนั่งนี่ก่อนไปนั่งนี่ก่อนนะ
จะพี่ไปเถอะ
ปัญญาต้องกินยานะเดี๋ยวนี้จำอะไรไม่ได้นะ ขอบคุณครับ
แม่
ยังไง
เสด็จพ่อแพ้คนทำจมูกใหม่
ครับ
จริงเหรอลูก
เสด็จแม่อย่าไปยอมถ้าเสด็จแม่ลองได้ทำทำสักสองอันเลยเสด็จแม่
เอางั้นเลยเหรอลูกเอ้ย
อยู่หน้าผากอันนึงอยู่ที่เดิมอันนึงนะ
อย่างนั้นน่ะ
น้องสาวครับครับ
ดึงดูดไม่ได้หรอก
แล้วแกจะยังไงฮะ
ก็ตอนนี้มีลูกกี่คน3 คน
สาม
ใช่
แล้วไหนจะต้องของเขาอีกรวมกันเป็น4
สี่
หลังว่างๆเนี่ยไปเพิ่มเป็นอีก2 เต้า
แหม
นี่แล้วใส่เสื้อในที่เนี่ยข้างหน้าข้างหลัง แล้วโคตรเท่เลย
มึง พิสดารคนหรือเปล่าเนี่ยฮะ
สรรหาจริงๆเลยนะ
ไม่ต้องทำอะไรแล้วแค่นี้พี่ก็รักเจ้าอยู่วันตายแล้ว
ขากถุยนี่ท้องพะโลงนี่บาปไหม
เฮ้ย
เป็นไรไหม
นี่หน้าท้องพระโรง
พระเจ้าค่ะ
สำรวจกิริยาบ้าง
สำรวมอยู่
ไหน ใครจะบอกได้ ว่าคนที่ก่อเรื่องขึ้นคนแรกเป็นใคร
ก็ฉันเองพระเจ้าค่ะ
ใคร
เสร็จแม่มันพวกกัน
แล้วฉันพูดให้เอง
มึงชื่ออะไรวะ
กระหม่อมฉันณสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี
ชื่อมึงยาวเหลือเกินณสองพี่น้องสุพรรณบุรี
จังหวัดสุพรรณบุรี
ณสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี
จะเรียกไม่ถูกจะไม่หันนะ
มีอะไรเดี๋ยวมึงเล่าได้นะ
กระหม่อมฉันเนี่ยรู้หมดทุกอย่าง
เรื่องอะไรวะ
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะ
เล่ามา
นี่เกิดเรื่องเกิดเรื่องกันนี่เกิดเรื่องขึ้นว่า อะไร องค์หญิงเป็นอะไร องค์หญิงเป็นอะไร เป็นอะไร
ไอ้หนูอย่าเพิ่งเล่าลูกฟังแม่ก่อนนะลูกนะ
อือฮึ
ไอ้เรื่องที่มันเกิดขึ้นเนี่ยแม่ไม่รู้เรื่องกับเขาเลยลูก
อ้าว
แม่หลับอยู่
ตายแล้ว
ได้ยินเสียงลูกร้องเอะอะโวยวายคนเป็นแม่มันก็ต้องห่วงลูกสินะ
ถูกต้อง
เอาเป็นว่าไอ้หนูเล่ายังไงก็ได้ลูกนะเลี้ยวมาให้แม่ถูกที่สุดเลยเดี๋ยวแม่ให้
สองที
200,000
อ๋อเดชะเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังคือเรื่องทั้งหมดเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อตอนที่คนนั้นน่ะชื่ออะไร
เป็นยังไง
สิงหานุวัฒน์
น่ะสิงหานุวัฒน์น่ะใครปั้มไอ้นี่มา
ดาราวดี
ได้ปั้มองค์หญิงดาราวดีเอ้ยมา แล้วก็ ไอ้ปั้มมาฮะแล้วก็
มึงพูดอะไรของมึงเนี่ย
ฟังกูก่อน
ก็พูดช้าๆชัดๆ
ฟังหม่อมฉันก่อนไล่ปั้มมาไล่ปั้มไปไล่ปั้มมาคนนี้มาช่วย
ณรังสรรค์
หน้าที่แจกเมื่อคืนเนี่ยเขาชื่ออะไรนะ
ณ
แจกอะไร
เอานารังสรรค์
รังสรรค์
แจกอะไรวะ
โอนารังสรรค์เนี่ยเขามาห้าม
ห้าม
มาห้ามเนี่ยมาไม่ไปพูดพร่ำรำเพลงเลยไอ้นู่นฟัง อะไร
หนู
สมัครค่ะ
เลี้ยวสักทีสิลูก
ยังเลี้ยวไม่ได้อะ
ทำไมล่ะ
ตรงไปหาปั๊มก่อนปวดเยี่ยว
รีบเลี้ยวได้แล้ว
เดี๋ยวไปเลี้ยวที่ปั๊ม
เดี๋ยวแม่ให้อีก2
สมัครค่ะ เป็น4 ที
ไอ้
400,000
400,000
มึงนอนน้อยจริงนะเนี่ย
อ้าวนอนน้อยสิ
ทำไมนอนน้อยวะ
นอนคนเดียว
เฮ้ย มึงช็อตถึงขนาดนั้นปะคุณเอ้ยถึงไหนแล้ว
คือเนี่ยสุพรรณนี่แหละ
มึงเล่าเนี่ย
พอก็เกิดการต่อสู้กันต่อสู้กันไปต่อสู้กันมาก็พอดีว่า เจอ
สิโรชินี
โอเยงซีโรชินีเนี่ยมาห้ามมาถึงไม่ฟังใครผิดใครถูกเลยฟ้ามีดไล่ฟัน
ไม่ฟังเลย
ไปหาหมอซะไหม อะไรนะ
หนู
ฮะ
ไม่เลี้ยวให้แม่สักทีละลูก
กำลังฉี่อยู่ครับคุณแม่
เลี้ยวได้แล้ว
อ๋อเดี๋ยวออกมาเดี๋ยวเลี้ยวให้เลย
เดี๋ยวแม่ให้อีก2
สมัครเป็น600,000
6 ที
แม่600,000ถูกแล้ว
แต่ว่าเรื่องทั้งหมดน่ะมันเกิดขึ้นเพราะใครรู้ไหม
เพราะไข่
ไม่เกี่ยวกับพวกข้างล่างเลยเกี่ยวขึ้นกับพระองค์นั่นแหละ
ข้างล่างไม่เกี่ยว เฮ้ย คนผิดคือเราได้ยังไงอ่ะ
พระองค์คนเดียว
เพราะอะไร
เพราะว่าพระองค์ท่านมีเมียสองคนแต่ว่ารักเมียไม่เท่ากัน รักเมียไม่เท่ากันยังไงล่ะเอ้าโอ้โหคนโน้นเนี่ยรักน้อยกว่าคนนี้เขาก็ต้องมีน้อยใจกันเป็นธรรมดา
พูดผิดแล้วรักเท่ากันทุกคนแต่บางคนไม่พอเอง
แต่ พระองค์เนี่ยไม่พอ
ทำไมอ่ะ
มีหนึ่งคนไม่พอจะต้องมีสอง
ก็สมัยก่อนเขามีกันเยอะแยะไป
เราไม่ใช่สมัยก่อนเราลิเกร่วมสมัย
ต้องมีแค่คนเดียวขอบใจที่เตือนสติ
เจริญ
พอจะเดาทางออกแล้ว
ทางไหน
ว่าใครผิด
ให้ฟังคนอื่น
สิโรชินี ผิดใช่ไหม ผิดใช่ไหม
เอาแล้วครับ
โอ้ชัดเลยเด็ดพ่อ
ฉากนี้มาแทงซ้ำสองเลย
แม่
นั่นโดน
ไม่กลัวด้วยมีแอนรับด้วย
ไม่กลัวไม่กลัวเดี๋ยวนี้ตี 5เริ่มสะกิดแล้วอ่ะ
นะ
ปากดี
ทำอะไรเด็ดแม่
โทรปลุก
<laughs> นันทยา
ไปดูลูกสาวคนน้อย
เจ้าก็เหมือนกัน ไม่ยับยั้งชั่งใจ ไปตอบโต้เขาทำไม
โดนเหมือนกัน
เจ้าก็ผิดต้องลงโทษเจ้า
เอาสักมั่ง
ฮะ
เฮ้ย
ลำเอียง
ผิดนะรู้ไหมฮะตะข่ายตะข่ายตะข่ายเนี่ยพี่ชอบตะข่าย
โอ้โห
ขอค้านท่านประธาน
มากเลย กูกำลังติดตะข่ายอยู่เนี่ย มึงอะไรเนี่ยฮะ
อ๋อถึงว่า
เผาๆกันหน่อยเถอะ
มองแดนเซอร์เมื่อคืนใหญ่เลย
นะ
พ่อชอบตะข่ายทำไมแม่ไม่ใส่มุ้งนอน
ทำไม
ก็รักไม่เท่ากันนี่เขาถึงได้ตีกันนี่ไง
ก็เขาตัวเล็ก
ไม่เกี่ยว
เดี๋ยวก็ดูก็ที่เขาหักไปทำไงอ่ะ
เอาแล้วก็ต้องลงโทษด้วยเท่ากัน
จำเอาไว้นะ อย่ากัดกันเองพี่ไม่ชอบต่างคนต่างอยู่แล้ว เด็กก็อย่างนั้น ผู้ใหญ่ก็ไม่เคยห้ามเคยปราม สิงหานุวัฒน์
พระเจ้าค่ะ
เจ้าเก่งนักใช่ไหม
ก็พอตัวอยู่
เก่งกับพี่กับน้องนักถ้าอย่างนั้นพอตัวเหรอ
พระเจ้าค่ะ
เดี๋ยวเจ้ากับพี่เจ้าณรังสรรค์ประลองฝีมือต่อหน้าพ่อตอนนี้เลย
ได้อยู่แล้วเพคะเจ้าพี่
ไม่ได้
ลูกเก่งอยู่แล้ว
ไม่
เก่งกันนะ
จะไม่ได้ได้ยังไง
อวดดีเข้าไป
ลูกเลยไม่ได้นะ
ต้องสู้มันให้ได้ หาเรื่องเขาเลยสู้เขาไม่ได้
มาเดี๋ยวนี้ถึงแผ่นดินศรีลุโลแล้ว